แกลเลอรี่พี่อุ้ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมงาน Gallery Night ทีนี้เจมอยากให้พี่อุ้ยเนี่ยเล่าให้ฟังว่างานเนี้ยมันมีความเป็นมาไงบ้างครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ก็ต้องเท้าความอย่างนี้เนาะไองาน Gallery Night ปีนี้เขาจัดมาเป็นปีที่10แล้ว
10แล้วเหรอครับ
ใช่ไม่รู้เลยใช่ไหม
โอ้ไม่รู้เลยเจมไม่รู้เลย
<laughs> พี่ก็เข้าร่วมมาทุกปีแหละเนาะ
ครับผม
เราจะเปิดถึงเที่ยงคืนก็คือคนสามารถ
เที่ยงคืน
มาชมงานได้ถึงเที่ยงคืน
อ่า
ก็จะมีสำล้อเนี่ยเป็นสำล้อ EV เนาะ
ครับ
รับส่ง จาก
อืม
ที่นี่ไป แกลเลอรี่ที่อันที่ใกล้ที่สุดก็จัดโดยสถานทูตฝรั่งเศสครับ
ครับ
ต้นกำเนิดมันมาจากที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาคิดว่าคนที่แบบชอบงานอาร์ตอะ
ครับ
จริงๆก็เหมือนคนไทยแหละ
อืม
สมมติทำงานเช้า8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหรือ6 โมงเย็น
อืม
จะมาดูก็ปิดละไม่ทันละเขาก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมหนึ่งชื่อว่า
ไม่ทันละ
Blanc Night
บลองไหน
Blanc แปลว่าสีขาว
บลองครับผม
Night ก็คือคืนสีขาวหมายถึงว่า เขาจะเปิดแกลเลอรี่ถึงเที่ยงคืน
อ่า
ที่ปารีส ให้คนไปเดินเที่ยว art gallery
ก็คือสำหรับกลุ่มคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาดูในช่วงกลางวันอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้อง ทีนี้พอทำแล้วมัน work เนาะสำเร็จก็เลยเอาโปรเจกต์นี้มาทำที่เมืองไทยแล้วก็ทำต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่10
ครับผม อืม